อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ อยู่กับ adisornfamily เช่นเดิมครับผม ตอนนี้เตรียมพร้อมจะกลับบ้านแล้วนะครับพี่ๆนะฮะ ก็ตอนนี้ผมเห็นเด็กๆเขาเล่นกันนะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปส่องเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะ เดี๋ยวไปดูเด็กๆเขาทำอะไรกันอยู่นะจ้าเอ๋นะฮะ โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วจ้าเอ๋
เองละ
เอาคือตั้งใจขุดได้ขุดดี ขุดได้ขุดดีครับ ขนุนทองกับโนอาน้อยฮะ โฟร์แมน เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาจะเจอไหมวันนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอาส่งคลิปไปให้เราดิ
ป้าอานุนก็พากันขุด เอาขุด โอ้โห เอาดูท่าแล้วสงสัยใครเลี้ยงบีเกิลเนี่ยต้องหากองทรายไว้นะฮะ สงสัยสุดต้องลงกองทรายไว้กระบะทราย <laughs> โอ้ ขนุนทองก็ชอบนะฮะ ขนุนทองก็ชอบเล่น โนอาก็ชอบเล่นทรายนะฮะ ตอนนี้ขนุนทองแกล้งน้องนะครับ ขนุนทองงับนะฮะ นั่น
โอ้มีแต่ขี้ดิน เออ
<laughs> โอ้
เอาไปใส่แล้วนี่ใครอยู่ได้
เออ
หมอหมอแม่แม่นี่ใครอยู่ได้
โอ้ เอาหยอกกันนะ ดูสองพี่น้องเขาหยอกกัน ต่างสายพันธุ์แต่เล่นด้วยกัน
เล่นหมอแม่แม่ตัวนี้ใครอยู่
อ่าเมาะๆแม่ๆนะฮะ เขาก็เอ็นดูของเขานะฮะ
เขารู้เรื่องอยู่แล้วเขาเห็นว่าตันแล้วเขาเสืออันนี้แล้ว
นะ นู่น ดูโนอา
สายเยอะ
ขี้ดินทรายเต็มปากเลยครับ
แล้ว
นะ โห อาซะหมดสภาพเลยดู ดูน่าจะหมดแรงแล้วฮะ ดูน่าจะหมดแรงแล้ว
แล้ว แล้ว
โอ้ เอาเลี้ยงง่ายดีนะฮะ นะ หนุนหนุนหนุนอย่าแกล้งน้องหลายลูก งับนานไปหน่อย ฮะ เพื่อนชอบแกล้งนะครับ เพื่อนชอบแกล้ง ดิน ดินทรายเต็มปากทั้งสองตัวเลยครับ อันนี้ก็ชอบเล่นนะฮะ โนอาก็ชอบนะฮะ ชอบเขาแกล้งเพื่อนเพื่อนก็ชอบนะฮะ
เล่นดินทรายแห้งแล้วมึงเอาติดมาแล้วเนี่ย
เออ <laughs> เป็นงานงานสำหรับแม่บ้านที่จะต้องดูแลความสะอาดในแต่ละวันครับ โอ้โห น่านน่านน่าน เล่นด้วยกันอยู่ดีๆ น่าน พอเริ่มเล่นแรงขึ้นมาก็จะให้กันนะครับ
หายแล้ว
อ่า
น้องดินแห้งน้อง
เออ
น้องแห้งน้ำแหละ
อ่า น่าน เอา เอาเข้าไปนะครับ ดูดู อืม อืมอืม ไม่ได้ยอมกันง่ายๆครับ
ทางในยังบ่ได้ทราบ ไทยเททางไทยเทรุ่นกับเทเหรอ ไทยอันต่างแล้วก็ทราบ ในในนะเขาก็ยังบ่ได้ทราบนะ เห็ดปลาปลา เขาก็เขาปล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 า
ดูครับ เริ่ม เริ่ม เริ่มเล่นแรงแล้วครับ เริ่มเล่นแรงแล้ว อ่า อ่า มา ดู ดู เล่นแรงครับ อ่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แน่
เล่นแรงนะ
แน่
หยุดหยุดโนอา
อย่ารีบแห้ง
อย่าเล่นแรงหลายลูก
โนอา
อ่า ดูเอาพี่สั้น ไม่ได้ยอมกันนะครับ
ไอ้หนุนก็บ่ยอมเด้
อ่า อ่า
ไอ้หนุนก็บ่ยอมเด้
แต้มก็มาดูนะครับ แต้มมาดู